สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้เราจะพาไปชมไฟต์การชกของหนึ่งนักชกไทยที่ถือว่าไปโด่งดังในประเทศญี่ปุ่น จนแฟนๆมวยชาวญี่ปุ่น ตั้งฉายาให้กับเขาว่ามวยไทยไดมาจิน ซึ่งคำว่าไดมาจินครับถือว่าเป็นเทพแห่งการทำลายล้างของญี่ปุ่น และนักชกไทยคนนั้นก็คือก้องนภา วีระศักดิ์เล็กยิม ที่ไฟต์นี้ครับจะเจอกับรุกิยะอันโบะนักชกเจ้าถิ่นฝีมือดีที่สูงใหญ่กว่ากันเยอะ มาติดตามรับชมกันครับ ไฟต์นี้ก้องนภาจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้หรือไม่ ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องของเราก็ยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ ศึก K-1 World Grand Prix 2018 นะครับ จัดขึ้นวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2018 ตรงกับปีพ.ศ. 2561 ครับ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นักมวยไทยของเราครับ เจ้าของฉายาที่ชาวญี่ปุ่นตั้งให้นะครับ มวยไทยไดมาจิน ก้องนภา วีระศักดิ์เล็กยิม เจอกับทางด้านของรุกิยะอันโบะนักชกชาวญี่ปุ่นเจ้าบ้านนะครับ กติกา K1 พิกัด 62.5 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกนะครับ ก็จะมียกพิเศษอีกยกหนึ่งครับ ในกรณีที่ 3 ยกเสมอครับ นี่คือรุกิยะอันโบะครับคู่ต่อสู้ของก้องนภา 23 ปีครับ สูง 180 เซนติเมตรครับ ก้องนภานี่ 26 ปี สูง 167 เซนติเมตรครับ หมายเลขสั้นกว่ากัน 13 เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ ก้องนภานี่ฉายา มวยไทยไดมาจินครับ ก็เป็นชื่อของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างนะครับ ในขณะที่ รุกิยะอันโบะนะครับ เจ้าของฉายา Demolition Man ครับ หรือนักรื้อถอนครับ เดินเข้าหาครับ นี่ครับ โอ้ยจังหวะนี้ครับ ยิงหมัดเข้าเต็มหน้าเลยครับ พยายามสวนด้วย 1-2 ครับ อันโบะครับ ไปเจาะยางไปทีครับแม่น่าจะเตะต่ำไปหน่อยครับ ทาง อุ้ยมีช็อตมี front kick ด้วยครับ มีเตะเหมือนเตะพามากครับ เดินเข้าหาครับ ก้องนภาสับขาครับ ถอนให้ตัวเตี้ยไปหน่อยครับต่อยบนครับ ต่อยตามลำตัว นี่ครับเสียบเข่าครับ อาวุธนี่ออกครบครับ กรรมการแยกครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ สั้นกว่าเล็กกว่าก็ต้องเป็นนักลงทุนครับเตะเจาะยางต่อยบน ถ้าเป็นประเทศไทยหรือเมืองไทยอุดจังหวะนี้ครับจะโยนเข่าลอย ก็ต้องบอกว่าทรงของก้องนภานี่เขาเรียกว่าเตะขาขว้างกระจกครับ เตะล่างต่อยบน นี่ครับเตะขาอีกทีครับ พยายามจะทอนครับให้ตัวสั้นๆเท่ากันหน่อยครับ ให้เคลื่อนไหวลำบาก หมัดกันนี่ เรียกว่าพลังกำปั้นสังหารของก้องนภานี่สั่งได้ทั้งซ้ายขวานะครับ ขวาสั่งตายซ้ายสั่งลงเลยนะฮะสำหรับก้องนภายังเดินเข้าหาครับ วิยะอุ้ยนี่ครับมี front kick แล้วครับโยนเข่าลอยครับ พยายามที่จะ ออกอาวุธยาวๆครับสกัดไม่ให้ทางด้านของนักมวยไทยเราเข้าหาได้ง่ายนะครับ ต่อย 1-2 ครับต่อยตามลำตัวครับโอ้เน้นหนักๆตั้งแต่ยกแรกเลยครับสำหรับก้องนภา นี่ครับมีต่อยลำตัวเหมือนกันอันโบครับมีถีบหน้าครับ เป็นกึ่งถีบกึ่งอุ้ยจังหวะนี้ครับแม่มีโดนหมัดไปแล้วนี่ มีเซมครับมีสะดุ้งครับ สับชกใหม่ครับถีบ ตอนให้ติดมุมสามเหลี่ยมครับแล้วนี่ครับต่อยตามลำตัวนี่ครับสับขา มีสวนกันครับอันโบ มี footwork ตลอดครับนักชกญี่ปุ่นอุ้ยจังหวะนี้ครับยิงหมัดซ้ายไปครับแม่หวัดเสียวครับ โดนเต็มๆนี่มีกองได้เหมือนกันนะครับอันโบ ถีบครับไม่ยอมให้ก้องนภาเข้าใกล้นะครับ พอรู้ว่าเข้าใกล้แล้วนี่อาวุธสั้นๆหนักๆนี่อยู่ที่ก้องนภาเลยนะครับ ยังเดินไล่ต้อนเหมือนเดิมครับก้องนภาอุ้ยจังหวะนี้ครับ ฮุกขวาหน้าครับ เตะขาต่อยบน จับในแทงกระชากกระตุกล้มไปครับกรรมการบอกว่าล้มนี่ฟาวล์นะครับไม่มีคะแนนนะครับ เราบอกว่าทำล้มในกติกา K1 ไม่มีคะแนนนะครับก็บางจังหวะนี้ถ้าตั้งใจถือว่าฟาวล์เลยนะครับ อย่างเดินเข้าหาครับก้องนภา โอดเกาะเป็นเงาปีศาจเงาตามตัวเลยครับ ยิ่งกว่าบางไร่ทวงหนี้ครับ ต่อยบนนี่ครับโอ้ยทิ่มหมัดซ้ายตรงๆครับ เตะขา พยายามนวดครับพยายามจะสร้างความบอบช้ำให้กับอันโบะให้มากที่สุดครับ ซึ่งยกนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่า นักมวยไทยเราทำได้ค่อนข้างดีครับ มีพี่ตู่ครับ วีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐครับขึ้นมาให้น้ำเองเลยครับ ช้าครับ ต่อยอยู่เมืองไทยแม่ต่อยอยู่ล่ามเนินนี่อุ้ยจังหวะนี้ครับต่อย หมัดซ้ายเต็มๆเลยครับ ช่วงลำตัวครับแล้วต่อยบนครับโอ้ออกหมัดได้ค่อนข้างดีเลยครับ โอ้นี่ครับต่อยตัดลำตัวแล้วเตะขาครับ สมัยชกอยู่โอ้จังหวะนี้ครับต่อย หมัดขวาแล้วก็นี่ครับเสียบอีกหนึ่งที ตอนต่อยอยู่เมืองไทยครับต่อยอยู่ที่ เวทีมวยราชดำเนินนี่ราวๆ10 ไฟนะครับ ยังไม่ทันดังครับแกบินไปอยู่ที่ญี่ปุ่นซะก่อนครับบินไปอยู่ที่ค่ายวีรศักดิ์เล็กยิมของทางพี่ตู่ครับวีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐ จนถึงตอนนี้นี่อยู่มาเป็น10 กว่าปีนะครับสำหรับก้องนภาครับเพราะฉะนั้นในเมืองไทยนี่แกอาจจะ ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูครับ เดิมทีก็คือก้องนภามอทัศนัยนะครับ ยกที่2เริ่มต้นขึ้นครับเดินเข้าหาครับก้องนภา ยังเรียกว่าทรงดุดันเหมือนเดิมครับอุ้ยจังหวะครับต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยแล้วกระแทกยับ ไล่เบียดครับเสียบไปหนึ่งทีครับ จับมากดเสียบเลย ซึ่งการ นี่ครับกรรมการเตือนแล้วครับว่าเกี่ยวว่ามาเสียบอย่างนี้นี่ไม่ได้นะ ต้องโยนเสียบ อัดแข้งซ้ายไปหนึ่งทีครับ ก็ต้อนเขาติดมุมสามเหลี่ยมครับ ใส่ขาต่อยบนโอ้ทำท่ามีสะดุ้งครับอันโบครับ หนีก็มุมสามเหลี่ยมได้แล้วครับอันโบ หนีเพื่อมาอยู่อีกมุมนึงครับเอาต่อยโดนลำตัวครับโดนเตะขา โดน นี่ครับ ยังมีสวนนี่ครับทางอันโบครับอุ้ยจังหวะนี้ครับโอ้หล่นเลยครับ แม่โดนขวาตรงครับโอ้หล่นเรียกว่าหลังนี่ไปกระเด้งเชือกครับแล้วลงมานอนกองครับ กรรมการนับครับหายใจยาวๆครับอันโบโดนดอกนี้หายใจยาวโอ้นี่ก้องนภานี่เอามาหิดครับหลังเสียมาหิดแผ่ซ่านครับ โอ้เอาอีกชุดนึงครับ ไงต่อครับพยายามจะสวนด้วยเข่าครับอันโบ มีหมัดสวนสัดแข้งโอ้โดนจ้วงลำตัวโดนเตะขาโดนนี่ครับเต็มเต็มโอ้โหสะพายแล่งเลยครับ ห้อยล่องแล่งคาเชือกเลยครับนับที่สองครับมาแล้วครับโอ้ไหวไหม โอ้ โดนมาแล้วครับแต่ ช็อตนี้ดอกนี้ครับเป็นหมัดซ้ายครับ เหมือนเดิมครับก้องนภาครับโอ้ยเครื่องจักรสังหารทำงานครับ ไม่จะรอดไม่รอดครับ พยายามอุ้ยจังหวะนี้ครับโดมาวาชิครับหรือ Rolling Thunder Kick ครับ ไม่โดนครับไม่โดนครับแม่จะโชว์ท่ายากไม่โดนครับโดนเตะขาแล้วครับ นี่ครับพยายามนวดครับ พยายามในนั้นก็โอ้จังหวะนี้ครับโอ้ยเรียบร้อยครับยาวเหยียดเกียรติเมืองตังครับโอ้ยนัดที่สามครับ ก้องนภาครับวีรศักดิ์เล็กยิมครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปในยกที่สองนี่เองครับ โอ้เจ้าตัวสะใจมากครับ ตะโกนชื่อเลยครับว่าก้องนภาครับ โอ้เรียบร้อยครับกรรมการชูมือ โอ้ยกที่สามยกที่สองเท่านั้นนะครับ นับที่สามครับอุ่นนี่ครับยาวเหยียดครับนอนโอ้ หายใจยาวๆเลยครับสำหรับรุกิยะอันโบครับภาพช้าครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับ โดนขวาตรงก่อนนะครับนับแรกโอ้นี่ครับคารวะฮ่องเต้ครับโดนเตะเจาะยางครับพยายามนวดครับ แล้วก็นี่ครับ หมัดซ้ายครับสะพายแล่งเลยครับห้อยคาเชือกเลยครับและนับที่สามครับ พยายามจะต่อยสวนครับนี่ครับเต็มเต็มครับโอ้ยลอยทั้งตัวครับยาวเหยียดเกียรติเมืองตังครับ โอ้เรียบร้อยครับรับรางวัลพิเศษครับรับรางวัลน็อกเอาท์ไปครับ 200,000 เยนนะครับ โอ้เรียกว่าไฟนี้นี่ก้องนภานี่อิ่มหมีพีมันเลยนะครับ เด็ดขาดจริงๆครับไฟนี้สำหรับนักชกไทยครับเจ้าของฉายามวยไทยไดมาจินนะครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับและอย่าลืมแชร์เพื่อนรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรามีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ